สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคู่สุคนนะครับมื้อนี้มาพ้อกับช่องคุณชาย Channel นะครับมื้อนี้พามากินก้อยเนื้อนะครับ ก้อยเนื้อนะครับ มีผักแก้มกับมีผักสลัดนะครับ แล้วก็ผักถั่วพูนะครับ แล้วก็แตงนะครับ อ่าผักเกษตรนะครับ หน่วยผักเกษตรเนาะนะครับ หน่วยผักกระถินนั่นเอง อันนี้มะเขือนะครับมะเขือเนาะ อันนี้ อันผักชีลาวพี่น้อง ผักชีลาว อันนี้เป็นผักกันจองครับ ผักกันจอง อันนี้ก็จะเป็นผักอีหยังบุครับเนี่ยบ่ฮู้เพิ่นว่าผักลืมผัวว่าซั่นบ่แม่นหรือบ่แม่นพี่น้องคอมเมนต์มาให้เบิ่งแหน่เด้อครับ ไว้ใต้คลิปเด้อนะครับ แล้วก็มีข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวฮ้อนๆนึ่งใหม่ๆพี่น้องเนี่ย เนี่ย ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆ มากินนำกันครับพี่น้อง กินก้อยขม แซ่บๆพี่น้อง ขออภัยสำหรับท่านที่บ่กินดิบเด้อครับเด้อเนี่ย อืมอืม ครับพี่น้อง มากินนำกันนะครับเด้อ อืม ฝูงบินต่ำพี่น้อง หลายแน่ นี่นะครับแซ่บๆมากินนำกัน อืม อืม ลองกินเบิ่งผักอันนี้ก่อนพี่น้อง ผู้ใดเคยกินแน่ คอมเมนต์ใต้คลิปเด้อครับเด้อ ผักอีหยังบุบ่เคยกินดอกครับ อืม แซ่บขนาดพี่น้อง มาเด้อครับเด้อผู้ใดบ่ทันกินข้าวเที่ยงก็ได้ มากินนำกันครับ ก้อยเนื้อ ขมน้อยๆ แซ่บๆนะครับ เป็นจั่งใดครับอากาศ หนาวบ่ลมพัดบ่บ้านพี่น้องครับ อยู่นี่ลมดีดีครับเมื่อเช้านี่หนาวหลาย ฮอดไปอยากลุกอยากตื่น พี่น้อง ลางคนก็ตื่นเที่ยงตื่นบ่ายพู้นล่ะ อากาศมันดีหลาย ไปบ่ทันกินข้าวเที่ยงก็มากินนำกันเด้อครับเด้อ อู้ แซ่บพี่น้อง อืม ตับ แกมผักสลัด แซ่บพี่น้อง แซ่บ อันนี้ผักซีพี่น้องผักซีลาวบ้านเฮาเนี่ย อืม เนี่ยโอ้ย อืมอืมอืม อืมอืม อืม แซ่บ ผักอันนี้ก็แซ่บอยู่เด้ล่ะ แซ่บๆพี่น้องเนี่ย อืม มาพี่น้องมา แซ่บๆอืมก้อยใส่ตับพร้อมพี่น้อง หวาน กินกับผัก อืม อืม เข้ากันหลายพี่น้อง นี่ผักหยังบุ้นน่ะ พี่น้องฮู้ก็บอกแหน่เด้อครับเนี่ยผักอิหยังบุ้นน่ะนะนะ บ่รู้คือกันว่าเป็นผักอิหยังแต่ว่าแซ่บ อืม ได้ อืม อืมฝูงบินต่ำพี่น้องเอ้ย ว้า อืม อืม ให้ผักเข้าไป แก้มผัก อืม อืม อืมตับตับตับ อืม อืม แซ่บพี่น้อง ลมก็ลมดีพี่น้องเอ้ย หนาวก็หนาว เมื่อคืนนี่หนาวหลาย บ้านพี่น้องหนาวบ่ เมื่อคืนเนี่ย อยู่นี่หนาวหนาวตื่นเช้าขึ้นมาแฮงหนาว ผ้าห่มสองผืน ก็บ่อุ่นพี่น้อง คักหลายเย็นหูจ้อยๆ อืม อืม ข้าวเหนียวก็อ่อนดีดีครับ ข้าวเหนียวไหม้พี่น้อง ข้าวเหนียวนี่มาจากสารคามเด้อพี่น้องเนี่ย ข้าวเหนียวไหม้ แต่ว่ามากินอยู่ชัยภูมิเด้อพี่น้องเด้อ อืม อืม แซ่บ ผักจิ้มจักหน่อยก่อน สลัดจิ้ม อื้อหือ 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 อืม <coughs> ขมน้อยๆออกเผ็ดน้อยๆพี่น้อง แซ่บ เนี่ยตับพี่น้องตับ ก้อยใส่ตับเนาะ อืม อื้อหือ นี่ครับ ครับพี่น้อง โอ้ย แซ่บคักแซ่บคักพี่น้องเอ้ย อืม นี่ก็ผักหลายๆ เอาม่วนใจม่วนใจ มันแซ่บ คักเนี่ย เพีย มีตับเด้เนี่ยพี่น้อง แซ่บ ขออภัยสำหรับ ผู้ใดบ่กินดิบนะครับ ขออภัยสำหรับคนที่ไม่ทาน ดิบนะครับ อืม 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 แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย อืม ครับครับ สิอิ่มแล้วเด้พี่น้อง กินบ่เบิดดอกพี่น้อง จั่งใดกินเบิดเนาะ เป็นผู้เดียวมันหลาย อิ่มแล้วครับพี่น้อง ขอขอบคุณทุกทุกท่านนะครับ ขอขอบคุณทุกทุกคนนะครับ ที่มาเบิ่งคลิปนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็กดแชร์ให้นำแน่เด้อครับ พี่น้องทุกคู่สุคนนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้พอแค่นี้นะครับ เอาไว้มื้ออื่นเฮาจะมีคลิปอีหยังมาให้พี่น้องกินนั่นนะครับ รอติดตามนะครับ ขอบคุณทุกๆท่าน ขอบคุณทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ